สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์พาเพื่อนๆออกนอกพื้นที่มาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ วันนี้มาธุระ
ได้ได้กิน
มาเจอกิ่งชะอมนะคะ กิ่งละสองบาท เยอะมากเลย
ต่างไซส์นะเพื่อนกัน ต่างไซส์เพื่อนกัน
ชำกิ่ง
สามีเขาเลี้ยงดี
กิ่งละสองบาทนะคะ พร้อมปลูก พี่เจ้าของสวนชะอมนะคะกำลังปักชำกิ่งชะอมเยอะมากเลยค่ะ ดูนะคะ บริเวณลานหน้าบ้านกว้างมากเลย วิธีขั้นตอนการทำนะคะ ถามแบบคร่าวๆมาค่ะ พี่เขาบอกว่าตัดกิ่งมาชำน้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วผสมดินแล้วก็กรอกดินใส่ถุงแล้วชำแบบนี้ค่ะ ชำแล้วอบไว้นะคะ อบแบบนี้เลยดูค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ที่ครอบเป็นพลาสติกคือชำแล้วอบไว้นะคะ ดูค่ะเยอะมากเลย ลูกค้าสั่งทีเป็นพันสองพันก็มีนะคะ ไปลงสวนใหญ่ๆด้านนี้ค่ะ เพิ่งเปิดพลาสติกคลุม นี่เพิ่งเปิดได้หนึ่งวันนะคะ พลาสติกคลุม เปิดขึ้นมาก็คือจะแทงหน่อแบบนี้เลยนะคะ แทงยอดแล้ว นี่คือรอให้ออกรากนะคะ ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสั่งแล้วค่ะ สองพันกิ่งส่วนด้านนี้พร้อมลงดินแล้วนะคะ ปลูกลงดินหนึ่งเดือน สามารถตัดขายได้เลยนะคะทุกคน ดูค่ะ เราเอากิ่งแบบนี้ไปลงดินนะคะ หนึ่งเดือนถัดมาตัดยอดขายได้ค่ะ กิ่งละสองบาทนะคะ ทุกคนเนี่ยที่มองเห็นเนี่ย ปักชำถุงแบบนี้ค่ะ สองบาทนะคะ สองบาทค่ะ
ได้ชมสวนก็ส่งมาได้ บอกเขาไปซื้อร้านพี่เอ๋ อืม ถ้าหนูไปซื้อเขาสิ
เออดูมังคุดเนอะมังคุด
เดี๋ยวค่อยไปลูกเดี๋ยวไปถึงบ้าน
คุดดกอ่ะ
นี่นะไปขูดบ้างตัวยังไงก็เป็นแล้วไปขูด
เดือนนี้ก็เก็บยอดได้แล้ว
เดือนนึงเก็บยอดได้แล้วเหรอคะ
ลูกชายไปปลูกไว้ค่ายทหาร เดี๋ยวเก็บแจกเขากิน
วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ อยู่แบบพอเพียง มีสวนนะคะ สวนพี่แกมี ชะอมเยอะมาก ปักชำกิ่งขาย มีปลูกพริก ปลูกทุกอย่างที่กินค่ะ ไม่ใช่กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง มีรถมารับซื้อยอดชะอมที่บ้านทุกวันนะคะ มีชะอม มีพริก มีทุกอย่างขายได้หมดเลยค่ะ รถตลาดมารับส่งที่บ้านเลยนะคะ มีเงินเข้าบ้านทุกวัน บ้านไม่ต้องเช่า พี่แกอยู่แบบว่ามีความสุขมาก ชอบค่ะชีวิตชนบทแบบนี้ ที่มองเห็นนะคะ สวนชะอมนะคะเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยเยอะมากเลยนะคะ สวนชะอมค่ะ นี่นะคะป่าชะอมค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าปลูกเนี่ยค่ะ ต้นชำที่ชำแล้วที่เขามาปลูกนะคะ ดูยอดนะคะ สอง หน่อละสองบาท ปลูกเป็นร่องแบบนี้ค่ะ ตัดได้ตลอดปีเลยนะคะ ถ้ามีน้ำขอบคุณทุกๆคน ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโสอีสานออนทัวร์ด้วยนะคะ ยายโสลงคลิปทุกวันเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ